กัน
ฮะ
เป็นคือกัน
เป็นคือกันเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีมาอ้ายขออนุญาตหนีบไมค์แหน่ สิผสมปูนใส่นี่เนาะ
โดย เครื่องกระสอบ
เสียดายเนาะ
โดย ได้ผสมทรายบัดนี้
หลังจากได้เสร็จสิ้นการก่อสร้างหรือว่า ซ่อมแซมเรือนของน้องศร
ปวดเหี่ยว
เหี่ยว
ขอโทษพี่
ปวดชิงช่อง ลำบากไงนะบาดนี้ฝนตกลิ้นซ้ำเนาะ เปียกเปื้อนแน่ แต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่หยุดบ่หย่อน เฮ็ดตลอดเลย ไปหาค้อนตีมาก่อนเนาะ บัดจั่งม้างเนาะ
โดย เฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC เอ้ย
โดย
เฮาก็บ่ได้อยากลบความแบบบ่ม่วนในใจ แบบพ่อก็กินเหล้า เบิ่งเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนมันบ่ได้ซอยเลย มีแต่กินเหล้า เมายา กินเหล้าแล้วก็ไปเล่น
เอา มาพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดไปซังอยู่เด้บาดนี่ ส่วนดินบ่ มาใส่หยังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องศรเพิ่นกำลังเฮ็ดไปซังอยู่ ตอนนี้สิเอาทรายมาใส่นี่บ่ มาถมใส่นี่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเป็นโกนเด้ ฮอยบันไดเก่าเนาะ ที่เพิ่นได้เจาะลงไปนี่เนาะ เพิ่นอาจจะมาเอาทรายมาถมใส่บ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค กำลังส่วนบ่น้อง โอ้ บ่อนนี้มันยังเป็นหนองอยู่เนาะ บ่อนนี้พี่น้องเอ้ย ยังเป็นหนอง สิเฮ็ดคลองบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผสมปูน โอ้ย เป็นบ่เจ้าก็ได้
ฮะ เป็นคือกัน
เป็นคือกันเนาะ
โดย สบายดี
สบายดี สบายดี มา อ้ายขออนุญาตหนีบไมค์แหน่ สิผสมปูนใส่นี่เนาะ
โดย
เฮ็ด สิเทปูน
ปูนยังเคิ่งกระสอบ
เสียดายเนาะ
โดย ได้ผสมทรายบัดนี้
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสูตรผสมปูนน้องศรเพิ่นสิแนวใดเนาะ
บ่สมหลายเนี่ย
สมหน่อยๆก็ได้ ลองเบิ่งก่อนเทื่อละหน่อย ครับพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกัน ในช่วง สวยแน่นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เวลาก็ 10 โมงเช้าเนาะแต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศฝนโปรยปรายลงมาแต่เช้าๆเลย
โดย
เฮ็ดให้เปียกเปื้อนหลายตั้งแต่ขี้ตมได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยนะ มาอัปเดตเนาะ หลังจากได้เสร็จสิ้นการก่อสร้างหรือว่า ซ่อมแซมเรือนของน้องศร
โอ้ยปวดเหี่ยว
อืม
ปวด
เหี่ยว
ขอโทษที
ปวดชิงช่อง
โอ้
ลำบากไงนะบาดนี้ฝนตกลิ้นซ้ำเนาะ
สิไปเข้าทางใด
อ่า <laughs> กูแล้ว
โอ้ยว่าสิเข้าห้องน้ำมันตัวข้าวน้องตอนนี้ก็ ญาติน้องเพิ่นอาบน้ำ
หัวใครอยู่ดอกฝนตกยังมาห้ำอยู่ <laughs> เอาค่อยๆค่อยๆฮึบ ฮึบ ฮึบ
น้ำเลย
บ่รอดแล้วนี่
อืม รอดบ่ บาดนี้เนาะฝนตกกะการถ่ายคลิปถ่ายหยังก็อยากลำบากแน่พี่น้องเอ้ย อ่า ได้บ่
โอ้ยงามหรือมานอนน้ำตอนเด้อบาดนี้
เนาะ แรงแล้วพี่น้องก็สิลองเบิ่ง
เอาอูเอาหยังมาแขวนอยู่ตะลุมตะล่างนี่
อืม
พักบาดนี้ประหยัดเวลา ค่าใช้จ่าย
มาอยู่หลายมื้อแล้วจะเริ่มแห้งเหี่ยวได้บาดนี้พี่น้องกระเป๋าไป <laughs> พอได้ มานอนพัก ประหยัดค่าห้องค่าเช่าไปพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งสิหาซื้อมุ้งซื้อหยังมา จักด่างหนึ่งเนาะ
โดย
มานอนลองเบิ่ง กินต้มมีต้มมากันไป อ่า สิใส่บ่นี่บ่น้อง
โดย
อืม อึบ อืม เท ใหม่ไปเลย เคยเฮ็ดงานแบบนี้มาก่อนแม่นบ่น้องศร
โดย
อยู่หม้องเรือนพ่อบ้านน่ะบ่
โดย
ผสมปูนสมหยังนี่บ่
โดย
อืม อืม คืออยู่เด้อเราเฮ็ดครับพี่น้องเอ้ย อ่า รูปๆๆบาดนี้ อืม ฮึบ โอ้น้องเพิ่นก็เป็นอยู่ได้พี่น้องเนาะ ถือว่าโอเค บ่มีอันนั้นเนาะ เครื่องมือช่างเนาะเพิ่นเอาเมือเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เอิ้นหยังเจียงบ่เนาะ
โดย
เครื่องปรับให้ปูนมันเรียบงาม อืม หาไม้มาลูบบัด ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เปียกเปื้อนแน่ แต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่หยุดบ่หย่อน เฮ็ดตลอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ยันแต่พ้นพระเข้ามาเนี่ยนานแห้งแล้วว่ะ <laughs>
<laughs>
แต่เรามันบ่พระหลายมันก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่า ชายคาลงมานี่อยู่เนาะ เครื่องมือเราก็โอ้จับเลยบ่น้องมันกัดปูนกัดมือเด้
โดย
แต่งบันไดใหม่ อืม อืม เออ คือแล้วบาดนี้ มีแต่บอนนี่และบาดฝนเซาตกเนาะ เอาดินมาเสริมใส่ตัวนี้เนาะ
โดย
มันจะโกนเขาโกนเขาบอลพี่น้องเอ้ย บัดช่วงสร้างเพิ่น ทางลุงจันทร์มีงบมาเพิ่มก่อนเนาะเห็นว่าทาง เอื้อยแอนนาบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากจะเทพื้นให้กับน้องศรเพิ่นช่วงสร้างเพิ่นมาเทพื้นก่อนก็ได้ จั่งให้เพิ่นเสริมให้ เอาดินเข้ามาปรับใหม่หมดเลยก่อนจะเทพื้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮ็ดไป แก้ไขไปก่อนหม้องเป็นขุม
เดี๋ยวจะลื่น
ฮะ
ว่าเดี๋ยวจะ ยัดตีนสุขุมนี่ก็เจ็บอีก
เออ อืม
อ๋อบ่มีเตียงเนาะ
บ่มีเกียงเนาะ
อืม
ได้ก็บ่มีเครื่องมือมันก็บ่อยากเรียบปานใดเด้เนาะ
โดย
อืม เอาใบกล้วยบ่ ใบกล้วยมาลูบบ่
<laughs>
<laughs> เอ้าเผื่อใบกล้วยลูบเนียนก็บ่จัก
โดย
อืม ตกแต่ง อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องเนาะหลังจากได้ ซ่อมแซมแล้วเนาะเฮือนซาลานแป้นตะลุมตารางน้องเพิ่นก็อนามัย เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยว่าสิพากัน ขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะ ว่าสิ ม้างบ่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราก็ต้อง มีเครื่องมือเด้ม้างกับพี่น้องเอ้ยค้อนตีน้องบ่ได้มีบ่
ยังบ่มี
บ่มีบ่ค้อนตี
ยังบ่มี
บ่มีซ้ำเนาะโอ้ ค้อนตียังว่างัด
โดย
ห้องนั้นมันโล่งโจ้งมันก็สะอาดสะอ้างอยู่เดะเนาะ
โดย
เรือนงามบัดเข้าไปข้างในบัด ยังมองแอ้มผ้ากระจาดอยู่ติ
โดย
<laughs> แต่ว่าสำหรับอ้ายนะปล่อยโล่งโอ้งามกว้างขวางดีเดะ
โดย
อืม อืม ต้องคนมือเบาไดเฮ็ดแบบนี้ คนใจเย็นอีกพร้อม งานตกแต่ง ถ้ามันคมมันหยังมันบาดตีนเดะบาดมือ มันแห้งไปแล้ว
ข้อยบ่แม่นช่าง
สร้างจำเป็นเนาะ
เออ
<laughs> สร้างจำเป็น
แต่ก็เป็นอยู่หน่อยหนึ่งนั่น
พอ
เป็นพอเทยังเทยังนั้น
พอแก้ไข
เว้าเป็นช่างบ่ได้ดอกข้อย
เออเอาก่อนเราสิเป็นก็ต้องเรียนรู้เนาะต้องดื้อเฮ็ด
โดย
ไว้มือไว้ตีนเราไปแหล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนเราสิเป็นก็ได้
เฮาบ่แม่นดอกช่างเฮา
อืม ทุกคนก็เริ่มจากบ่เป็นก่อนนั่นแหละเนาะค่อยเรียนรู้ค่อยหยังไปสุดท้ายมันก็
โดย
เราเคยชินเคย มาเราก็เป็นเองเรา คือกันกับไถนาแหละเนาะ
โดย
ทำอิฐบ่เป็น พอเมื่อไถบ่กี่มื้อก็ เป็นแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
โดย คือการนั้นหมดผู้ใดสิเป็นไว้ก่อน
อืม มีเครื่องมือให้เรา โอ้ไม้กวาดเราก็ เป็นไม้กวาด ธรรมชาติเนาะ กิ่งไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ กิ่งไม้ไผ่มาก็ได้เป็นประโยชน์ เนาะเฮ็ดให้เรือนแปลน
โดย <laughs>
ญ้อนกิ่งไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย อืม
มาให้มันงามหลาย
ได้แล้วส่ำนี้ก็ได้
<laughs>
เออหมอนเป็นคมหมอนเป็นกระปูดกระปีดก็พอ เวลาเรามันจั่งบ่สะดุด
เนาะงามคือกัน <laughs>
งามคือกัน <laughs> ได้เฉย
มันมีเกี้ยงงาม
เออ เออ
ซื้อ มันบ่มีเกี้ยง
บ่มีเกียง
เด้อ
เตียงมาลูบมันก็สิงามกว่านี้อยู่
หาบล็อกแบล็กก่อน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบุญเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย ช่วง สวยๆเนาะฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเด้ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศพี่น้อง FC อยู่ทางไกลทางไกล ฝนตกคือกันอยู่บ่ ถ้าโทรถามทางแม่น้องนิวเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ำอยู่บ่ทางบ้านเนาะ
โดย
เห็นเพิ่นลกกาถ่าอยู่ถอนกาถ่าอยู่ อยู่กับน้องศรสินอนกับน้องศรก่อนคืนหนึ่ง
นอน
เนาะก่อนจะเดินทางกลับ เพราะว่าเฮือนซาลานแป้นก็ สวยสดงดงามแหละเป็นตาอยู่ตานอนล่ะพี่น้องเอ้ยสิลองทดสอบ นอนเบิ่งก่อนมื้อแลงนี่ให้นอนนำอยู่บ่น้อง
นอน พอดีจักหน่อยพี่มันลอก
กินอยู่นอนนำด้วยได้นี่
กิน กินมีนั่นแล้วกินก็นอนเลย
ต้มมีเนาะ โอ้ เออ เราก็เอาแนวถู ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
ได้ประโยชน์อีกเป็นเหลี่ยมเป็นหยังเสยเนาะ <laughs> โอ้คักๆๆ อืม อืม อืม
ให้มันงามหน่อยหนึ่งซื่อเนาะ
อืม
อย่าให้มันงามหลาย
โอ้คักแล้วนี่ เออ
อย่าว่าว่าคักขี้ลายนะบ่แม่นช่าง
นี่เด้ เป็นลายเติบเนาะ
<laughs> เออ
เป็นลิงเป็นลายที่สวยงาม นี่คือขาดหน้านี่เนาะ
โดย <laughs> คือคันนานี่แหละ
เออ <laughs>
ก็อยากได้ให้มันงามมันบ่งามดอกไม่ได้คันนาหั่น
เออ อืม อ่า เป็นไดพี่น้องฝีมือน้องศร อ่า ตกแต่ง ตีนบันไดใหม่ ขัดๆถูๆ อืม
สบายเนาะ <laughs> บ่มีน้ำ
<laughs>
เอาน้ำนี่เลยก็ได้
เออ เออ <laughs> เอาน้ำฝนก็ได้เนาะ
<laughs>
อืม ได้แล้วตอนนี้ก็ อืม ได้เรื่องได้เรื่อง
บ่ได้แหละเฮาบ่แม่นช่าง
อ่า ผมก็ย่านเดี๋ยวฝนสาดมาแล้วมันสินานแห้ง
<laughs>
<laughs> เออ เพิ่นเคยเฮ็ดงานก่อสร้างมาก่อนพี่น้องน้องศรเพิ่นก็ อยู่เรือนพ่อบ้านเพิ่นนี่แหละ เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนได้มื้อนี้พี่น้องวันที่1เนาะ
โดย
วันที่1เป็นเดือนใหม่เขาได้สู่เดือน7ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
วุ้นก็สิไปถาม ค่าไฟในบ้านในบาทนี่
โดย
เนาะ
โดย
พอดีมีทางหลวงปู่เนาะเพิ่นก็ สิติดต่อติดตั้ง เดินไฟเข้าเรือนน้องศรเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
ส่วนเรื่องไฟก็บ่าวบุญโทรถามทาง การไฟฟ้าเพิ่นอยู่เพิ่นว่าอีกประมาณครึ่งเดือนเนาะ
โดย
ยังบ่ได้อยู่คงเตอร์กับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอกสารก็กรอกไปให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็โทรหาเพิ่นว่าอีกครึ่งเดือนน่าจะได้อยู่เนาะแต่ก็สิไปเสียค่าไฟให้กับ
โดย
ทาง ในบ้านเพิ่นก่อนเพิ่นสิเอานำเท่าใดเนาะระหว่างตั้งแต่เริ่มทำการซ่อมแซมก่อสร้างเรือนน้องศรเพิ่นให้ใช้ไฟไปเบิดเท่าใดเนาะ
โดย
ค่าไฟมาเท่าใดก็สิ บ่มีงบอยู่1,000 บาทเนาะ เรื่องจ่ายค่าไฟเสียค่าไฟให้กับทางในบ้านเพิ่นที่ว่าเรา ยืมไฟเพิ่นมาใช้ก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนไฟของแท้ของน้องศรนี่ก็ถ้าฟังเบิ่งอีก15มื้อ พอแล้วบาดนี้โอเคแล้ว
ให้มันเป็นรอยรถพอร์ต
รอรถฟอร์ดเลยมีลิงมีลายแหน่นิดหนึ่ง
<laughs> รอยรถไถนา จนไถนาแบบนี้แหละ
<laughs>
<laughs>
พอแล้วได้แล้วนี่จนเอาลูกไปหมูมันแล้วจักเทื่อได้นี่ลูก
โดย <laughs> หมดมือ
ลูบไปลูบมาก็ยัง
มันบ่มีเกี้ยง
บ่เพียงจักเทื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย ไปหาล้างมือล้างตีน ปูนกัดเด้ กินข้าวแล้วบ่น้องลืมถามอีกได้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
โดย
ได้หยังกินล่ะ
ข้าวก็มี กินต้มมี
ต้มมี่
โดย
แซ่บอยู่แล้วต้มมี่ครับพี่น้องเนาะ
<laughs>
เหลือแต่ทางด้านนอกพุ่นแหละพี่น้องบัดฝนหยุดตกเขาจังค่อยเก็บเอาเนาะไม้
โดย
ขลอกคอแค่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกแห้งเลย
ไปซะขึ้นไปย่างบนห้องเทิงแหน่นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิ
ตกแต่เช้าๆโดย
ทำการรื้อม้างได้บ่เนาะ
โดย
เรียกว่าจังใด อึบอึบขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเปียกหมดแล้วเห็นนี่
แม่นเพราะมันสาดมาเนาะ
หมดเลย นี่เขาเอายังแต่บ่อนเดียวนี่แหละ อื่นน่ะมันบ่ได้สะ
แม่นมันฮอดแต่นี่พี่น้องเอ้ยสาขาก็ถ้าว่าเราต่อมาอีกเนาะจัก
โดย
50เซนก็ได้พี่น้องหรือว่าเมตรหนึ่งไป
โดย
นะตอนนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางในเฮือนบัดนี้ปาดโช
อืม
แป้แป้นดีบัดนี้พี่น้องเอ้ยกว้างขวางขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
ยังแต่ตัวนี้แหละน้องสอนเนาะ ขาวมีขอนตีเนาะ ม้างออกเนาะ นี่ ม้างออกกว้างได้พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ก็บอลเก็บเข่าเรา มีทั้งเข่าน้องซ้อนและเข่าเอื้อยเพิ่น ไว้นำกันแต่ว่าก็แยกไปอยู่แต่มันลงลืมกันได้พี่น้องเอ้ย ถ้าม้างออกน่ะสิกว้างหลายเติบอยู่เนาะ
โดย
จะหาคอนตีมาก่อนเนาะมันจังมากเนาะ
โดย
อย่างนี้คอนตีพี่น้องเอ้ยที่แรกเพื่อคนมันหยุด ม้างออก มีคาเลย คักแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ทางไอ้เพิ่นพอเจ้าก็ย้ายขึ้นมาเนาะ
โดย
ทาง บอนที่เพิ่นเอาลงไปเนาะ
โดย
บอกพ่อเอาลงไปอยู่ป่ากล้วยขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี่ก็จ้ำ เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นจ้ำบอกคอกทาง เจ้าเพื่อนเนาะเพิ่นเอิ้นไว้ได้ใดก็ไอ้
จำ
ฮะ
จำนี่คือจำมาบอกซื่อยังบ่ได้จำให้มันอยู่นี่
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก็น้องสอนนี่
เอิ้นให้เขากลับมาเฮือน
บ่อันนี้นะนี่
สอบนั่น ฮะ
เพิ่นเอิ้นว่าได้ใดก็
ที่ยัง
พี่บ่ ขออนุญาต <laughs> มาแรกก็นอนอยู่ลุมพุ่นเด้อ <laughs> เอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งภาพบรรยากาศเด้อเนาะ
โดย
พี่ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
งาม
เนาะงามเนาะ
โดย
ห้องใส่ จอบเบิ่งคนกายทางก็ได้นี่เนาะ แล่นผ่านมาเนี่ยโอ้ยบ่ต้องจอพาเบิ่งละบาดนี่พี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
<laughs> เอาเนาะก็ มีคอมเมนต์เข้ามาหาน้องซ้อนอยู่พี่น้องเนาะเรื่องที่ว่า น้องซ้อนเพิ่นก็ถามมาบนอยู่มื้อเช้านี่เนาะ เรื่องคอมเมนต์ที่ว่าทาง FC เพิ่นว่าโอ้น้องซ้อนเป็นหยัง คือลบกล้องช่วงหนึ่งว่าซั่นเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็ บอกแล้วเนาะทางลุงจันทร์คลิปลุงจันทร์แล้วว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ลบดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าบางเทื่อก็ มีความคิดเนาะ
โดย
มีความคิดที่ เจ็บหัวหรือว่าปวดสมองเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
หรือว่าเรื่อง ทางพ่อเนาะ
โดย
ถึงมื้อที่ว่าพ่อกินเหล้าเมาบ่หรือว่าจั่งใดน้องเพิ่นก็ มีอาการก็ บ่สบายใจแน่เนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็เลย บางอารมณ์เนาะก็ น้องเพิ่นก็บ่ได้ลบดอกพี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือว่า ໃຫ້ FC ເຂົ້າໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືນ້ອງເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າລົບກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເນາະ ຖ້າວ່າ
ໂດຍ
ທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ. ເຮົາກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ FC ເອີຍ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢາກລົບກວນແບບມັນບໍ່ມ່ວນໃນໃຈ ແບບພໍ່ກໍກິນເຫຼົ້າ ເບິ່ງເຂົາເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ເຮືອນ ມັນບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເລີຍ. ມີແຕ່ກິນເຫຼົ້າ ເມົາຢາ ກິນເຫຼົ້າແລ້ວກໍໄປຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນແລ້ວກໍນອນ ຈັກເວົ້າຫຍັງເວົ້າຫຍັງ ຊ່າງກໍຈົນເຈັບຫົວນຳ. ເພິ່ນເຮັດວຽກມາຊ່ອຍເຮືອນເຮົານີ້ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ FC ທຸກຄົນເອີຍ ໂດຍ ແລ້ວກໍປ້າລຸງ ສາທຸ ປ້າລຸງທຸກຄົນ FC.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂດຍ ກະມີແຕ່ຄືເພງເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍິ້ມເຂົ້າໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ເວົ້າງ່າຍໆ ຍິ້ມຮັບຕໍ່ບັນຫາທຸກຢ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກະຄືວ່າຈັ່ງໃດ ຄືບຸນບອກຕົວເອງໄວ້ສະເໝີເນາະ ເວລາຢາກຮ້າຍກໍໃຫ້ຍິ້ມເອົາໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວທຸກຢ່າງມັນກໍຊິດີຂຶ້ນເອງມັນເນາະ.
ໂດຍ.
ສະນັ້ນກໍສູ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍ
ໂດຍ ຂ້ອຍກໍຍິ້ມໄວ້ຢູ່ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄວາມເສົ້າ. ຕ້ອງບໍ່ໄດ້ກໍຍິ້ມບໍ່ປະ ແຕ່ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າ ເພາະມັນເສົ້າຢູ່ໃນໃຈເຮົາ.
ຕອນນີ້ກໍເຊົາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວຄອຍເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະວ່າຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍເປັນຍັງເປັນພໍ່ເຮົາຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຄອຍ
ໂດຍ.
ເຖິງເພິ່ນເປັນຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍຖືວ່າເພິ່ນກໍຍັງເປັນພໍ່ເຮົາຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງລ້ຽງເຮົາຈົນໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາຄອຍເບິ່ງ ມີແຕ່ໜ້າທີ່ຂອງເຈົ້າແຫຼະບາດນີ້ຊິເບິ່ງພໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກະມີຄອມເມັນເຂົ້າມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າພໍ່ນ້ອງສອນເພິ່ນກິນຄັກກິນເຫຼົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ຜ່ານມາກະມີ FC ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ໜ້າຈະເປັນເພາະພໍ່ນ້ອງສອນຍັງຄິດຮອດແມ່ນ້ອງສອນເນາະ ຍັງເສຍໃຈຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງແຕ່ແມ່ເຈົ້າເສຍມານະ ພໍ່ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເມຍເລີຍແມ່ນບໍ່?
ມັນເປັນເຫຼົ້າ
ກິນເຫຼົ້າມາເລີຍເນາະ. ອາດຈະເປັນຕົ້ນເຫດ ຫຼືວ່າເປັນເຫດນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ວ່າທາງພໍ່ນ້ອງສອນເພິ່ນກິນເຫຼົ້າໂດຍມາຕະຫຼອດເລີຍ. ແຕ່ກີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຕອນແມ່ເຈົ້າຍັງຢູ່ເນາະ.
ຖືກມື້ມັນແບບອາລົມມັນບໍ່ດີ ບໍ່ໄດ້ກິນ. ຖືກອາລົມມັນບໍ່ດີມັນກິນລະ.
ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍເບິ່ງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ກໍຄອຍບອກຄອຍຫຍັງກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະຕອນນີ້ກໍມີແຕ່ເຈົ້າສອງຄົນກໍພໍແລ້ວ ຢູ່ເຮືອນກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນອະນາຄົດກໍມີແຕ່ນ້ອງສອນນະຊິເບິ່ງພໍ່ເນາະ. ໂດຍ. ໃນອະນາຄົດມີເມຍກໍຊິເອົາເມຍມາເບິ່ງພໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ ທາງເພື່ອຈະໄດ້ສອນແນວໃດໃນອະນາຄົດຕໍ່ໄປ ຕົວເຮືອນແຄມທາງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາໜ້າເມື່ອໃນຫຼາຍຜ່ານໜ້າປີໄປກໍຍັງຕິດຕາມເບິ່ງນ້ອງສອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈົນໄດ້ລູກໄດ້ເມຍພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
<laughs> ວ່ານ້ອງເພິ່ນຈະໄດ້
ບໍ່ໄດ້ຄິດຊິໄດ້ຄືເຂົາດອກ. ບໍ່ມີຫຍັງດອກ. ບໍ່ຄິດຫຍັງເລີຍ. ຄິດແຕ່ພໍໄດ້ມີເຂົ້າກິນກໍພໍ. ຖ້າຄິດກໍມັນເຈັບຫົວໂພດ. ຄິດວ່າຊິເອົາເມຍກໍບໍ່ມີຫຍັງ ຢ່າລະ. ຄິດຫຼາຍກໍຄືເຮົາເວົ້ານັ້ນແຫຼະ ຢາກຢູ່ຄົນດຽວ. ຢາກຢູ່ຜູ້ດຽວແບບໝູ່ມາຫຼິ້ນກໍບໍ່ຢາກອັນນັ້ນ ມັນເຈັບຫົວໂພດ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ຄວາມຄິດຂອງເຈົ້ານີ້ ຖ້າວ່າໄປມັກຮັກຊິເອົາເມຍກໍຕ້ອງມີເງິນຄ່າດອງເນາະ.
ໂດຍ ກັບແມ່ກັບພໍ່ກໍແຮ່ງກະແຕກກິນເຫຼົ້າອີກ ນອນຊຶ້ງ ອ້າວ ເຮັດແນວໃດ ວຽກງານກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ມີໄດ້ມາເຮັດພັກຜ່ອນ ບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງຫຼາຍ.
ເອົາ ຈະໄດ້ສູ້ໆນະນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ໄປຈັກໜ່ອຍຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ບຸນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແຕ່ເວລາໃດຈັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຫັ້ນ
12 ໂມງ
12 ໂມງແລ້ວ.
ໄວແທ້ເນາະ.
ໄວແລ້ວ. <laughs> ມີຫຍັງກິນຢູ່ເຮືອນນີ້?
ຈັກຊິກິນຫຍັງ.
ບໍ່ມີແນວກິນບໍ່?
ດຽວຊິຊື້ປາແຫ້ງ.
ປາແຫ້ງຢູ່ໃສ?
ມີຢູ່ນີ້.
ມີປາແຫ້ງບໍ່?
ເອີ ປາແຫ້ງ.
ໂອ້ຍ ຢ່າແຫຼະ ດຽວຂ້ອຍໄປຊື້ກິນພຸ້ນກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊື້ມາກິນກໍໄດ້. ຖ້າວ່າມື້ແລງນອນເຮືອນນ້ອງສອນນີ້ ເຮົາຊິຊື້ຫຍັງມາກິນ ດຽວຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາເມນູເດັດໆກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປີ້ງຊີ້ນຄັກຈັກເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ ນອນແລ້ວ
ປີ້ງຊີ້ນ
ກິນແຕ່ໝີ່ທຸລະຫໍ່.
<laughs> ມັນກໍບໍ່ມີແຮງແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ ຊິໃຫ້ມີແຮງ ເຮັດວຽກໃຫ້ມີແຮງ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ ກິນແນວດີຕິ.
ເອີ ເຮັດວຽກເຮັດງານເມື່ອຍໆ ຢາກຊິກິນແນວດີດອກ. ນີ້ກໍຢູ່ເຮືອນກິນແຕ່ຫໍ່ໝີ່ ນີ້ກໍແລ້ວ. ອີ່ມບໍ່ອີ່ມກໍແລ້ວ ກິນກັບເຂົ້າ.
ຫາ ຊະ ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ ມາອັບເດດເຮືອນນ້ອງສອນເນາະ. ນ້ອງສອນກໍໄດ້ຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮັດແນວໃດບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ນ້ອງສອນເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ເຮົາຄອຍບອກສອນເພິ່ນໄປເອົາເນາະ ອັນໃດຄວນອັນໃດບໍ່ຄວນ ທາງອ້າຍກໍຄອຍບອກຄອຍເຕືອນນ້ອງເພິ່ນຢູ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ລາພີ່ລານ້ອງກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ກວ້າງຂວາງສະອາດຫູສະອາດຕາດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມີແຕ່ໄປຫາອຸປະກອນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້ອນຕີເນາະ ຈະຄ່ອຍມາຮື້ມາຖອນບ່ອນນີ້ໃຫ້ມັນສະອາດສະອ້າງກວ່າເດີມເນາະ. ໄປຊະ ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍລາກ່ອນຄລິບນີ້.
ຊື້ແຜ່ບັດເນາະ ສະບາຍ.
ເອີ ແຜ່ບັດມາ
เวลาฝนตกก็เสือลง
ผ้าม่านเนาะผ้าบัดมาลงนี่ เวลาก็ดึงขึ้นเนาะ
โดย
เออมัดใส่ไม้เทิง
โดยมันบ่ได้คืน
แม่นแม่นแม่น
มันตัด
ถ้าโอเคเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะที่เขามาหับมาชมเป็นกำลังใจให้ครับบ่าวบุญ สาละวันแล้วก็สามก๊กสามเคยพี่น้องเลยเนาะโดยตลอดมาแหละครับน้องสอนเนาะไปลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเพื่อนสุขสุขคนเด้อ เดินทางไปไสหาตลอดปลอดภัยระมัดระวังในการขับขี่ใช้ถนนหนทางพี่น้องเลยเนาะ